องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ลานด้านหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตนายสมศักดิ์รัตนแสนยานุภาพที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมและการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยพลตำรวจเอกก่อเกียรติวงศ์วรชาติที่ปรึกษาสบสิบเป็นประธานในพิธีซึ่งมีนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพลตำรวจโทวิษณุม่วงแพรซี่รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดผู้กำกับการสถานีทุกสถานีในจังหวัดภูเก็ตเจ้าหน้าที่ตำรวจจากทุกหน่วยในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตกองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวตำรวจตรวจคนเข้าเมืองภูเก็ตตำรวจตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานภูเก็ตกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจน้ำกองกำกับการเจ็ดกองบังคับการตำรวจทางหลวงพิสูจน์หลักฐานจังหวัดภูเก็ตป้องกันปราบปรามยาเสพติดจังหวัดภูเก็ตตำรวจสันติบาลภูเก็ตอาสาสมัครป้องกันฝ่ายพลเรือนและอาสาสมัครภาคประชาชนจากหน่วยงานต่างๆเข้ารวมกว่า สามร้อยแปดสิบ คนพลตำรวจเอกวีรวัฒน์จันทรวิจิตรรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปีถือเป็นช่วงวันปีใหม่ไทยและประเพณีไทยที่สำคัญซึ่งประชาชนคนไทยทุกคนได้ให้ความสำคัญและประชาชนที่ทำงานอยู่ต่างถิ่นฐานจะต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อเยี่ยมบิดามารดาญาติพี่น้องและร่วมทำบุญเฉลิมฉลองตามประเพณีไทยกับครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในต่างจังหวัดตลอดจนเป็นช่วงวันหยุดยาวที่ประชาชนทั่วไปมักจะนิยมเดินทางไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในประเทศและต่างประเทศมีการจัดงานรื่นเริงกิจกรรมต่างๆในทุกพื้นที่และทุกจังหวัดและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางราชการได้กำหนดให้วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวม ห้า วันเป็นวันหยุดราชการจากสถานการณ์ที่กล่าวถึงข้างต้นอาจก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเช่นการปิดบ้านเรือนที่พักอาศัยเพื่อเดินทางไปต่างจังหวัดการขับขี่หรือโดยสารยานพาหนะต่างๆเดินทางข้ามจังหวัดเพื่อกลับภูมิลำเนาการฉวยโอกาสของกลุ่มมิจฉาชีพในการประทุษร้ายต่อทรัพย์สินเช่นการลักทรัพย์ตามบ้านเรือนการฉกชิงวิ่งราวประชาชนในระหว่างเดินทางเป็นต้น